ครับสวัสดีครับผมประยูรวังหอมครับเป็นลูกของปู่ทุยครับผม
ผมนายทุยหอมครับ เป็นเนื้องอกในสมองหมอเขาว่า
ตอนแรกที่ผมทราบ คือแกปวดหัว ไม่รู้จากสาเหตุอะไรคือแกไม่เคยปวดหัวมาก่อนเพราะความดัน เบาหวานนี่มันไม่ปวดหัว ตรวจเที่ยวแรกไม่เจอ หมอก็ไม่มั่นใจ พอมันลางๆ ประมาณ2 หรือ 3 ครั้ง เขาถึงเจอ พอสุด ไปนอนอยู่ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์นะครับเขาก็ วินิจฉัยโรคอ่ะเขาเลยเรียกไปลูกไปปรึกษาว่าจะเอายังไงกับพ่อ ประมาณนี้ ฉายแสงผ่าตัด เอาเนื้องอกที่เป็นออก ถ้าฉายแสงแล้วผ่าตัดเนี่ย พ่อผมอายุ80กว่าๆจะมีเปอร์เซ็นต์รอดไหมหมอก็ ไม่รับประกัน ว่าจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ พอมานอนโรงพยาบาล แกจะไม่ได้ สติอะไรเพราะว่าสื่อสารไปคือไม่มีความหมายอะไรหายก็อยู่ ตายก็ เผาประมาณนี้ ตอนแรกที่จะเอากลับบ้าน ล้มคือเขาพยุงหัวขมำ ทีนี้พี่สาวก็โทรหาเลยโทรหาพวกผมคือพ่อแบบพออาการแบบจะ คือจะหมดไปอะ ไปเห็นสภาพพ่อแทบจะไม่อยากจะดูผอมแบบ ไม่มีอะไรที่จะนั่นอะคือยืนยันได้เลยฟันธงได้เลยพ่อก็ไม่รอด พอดี ลูกสะใภ้คุณวณีสารจันทร์นะครับ ถือไปด้วย มันเหลือลูกค้าอะไรก็ไม่รู้เอาไป2 ซอง BM9 นะครับ BM9 ของสีส้มเราเนี่ยครับ เอากินวันนั้น เราก็ให้ออก วันถัดไป เราให้ออกจากโรงพยาบาลเลย
กินสองซองเนี่ยนะ
กินซองเดียวครับ
อ๋อซองเดียวด้วย
ซองเดียวครับไม่ใช่ 2 ซองคือคนไข้มันเยอะนะครับ
เออ อืม
เพราะเราไปอยู่ห้องพิเศษมันถ่วงเขาอะว่างั้นเถอะ มันถ่วงคนไข้คนอื่นที่เข้าไปและทีนี้พ่อเราก็ไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น ปรึกษากันแล้วก็ปรึกษาหมอเราก็เลยตัดสินใจเอาพ่อกลับบ้านจะตายก็ให้ไปตายที่บ้าน รักษากันตามมีตามเกิดแล้วครับ พอเอาไปถึงบ้าน ก็นี่แหละเราก็กินยาหมอเอายาเอาหมอเขาก็ยาเอายาให้ พอพ้นจาก สายตาหมอ ไปอยู่บ้าน ผมสั่งยาเลย
อืม
สัญญาจากบริษัทเลยให้คุณวันนี้ เขาก็ จัดเลย แต่ที่แน่ๆคือยา BM9 ของเรา ตลอดกินตลอดทุกวันพ่อพอกินไปสักพักอะโรคกับ ยามมันนั่นกัน
อืม
มันกระทุ่งกันครับผมก็เลยโทรหาวันนี้ งั้นลดปริมาณลง แต่อย่าให้ขาด
พอเนี่ยรู้สึกว่ากินยาหมู่นี้แล้วมันดีขึ้นดีขึ้นเท่าซุมื้อเนี่ย
แก
ตอนป่วยอยู่กินบ่ได้แล้ว
กินทางสายยาง
อ๋อ
สายยางเขาใส่ให้บ่รู้สึกว่าแซ่บ บ่รู้สึกว่าอร่อยหยังดอก
เพราะเขาใส่จมูก
ใส่ดังเนี่ย
แย่จมูกลงไป
ลูกสาวนี่เอาขึ้นพุ่น
นั่นมันจะมีกระบอกอยู่ปลายยาง
เอาใส่ เรื่อยใส่เรื่อยมันไหลลงน้ำสายยางอะนะ
จากซองหนึ่งก็เป็นครึ่งซองก็ได้ เผื่อมันอาจจะต่อต้านกันโรคกับยา นี้เขาก็เลย ทำตามผมบอกลดปริมาณลง พ่อยังชั่ว ทีนี้ผมก็เลยบอก เอาเหมือนเดิมใส่ไปเลยเช้าซองเย็นซอง คือแกได้สติหมดแล้วล่ะ ตอบสนองแต่ข้าวก็คือกินแบบอาหารเสริม พอกินไปกินไปยาก็เอาสั่งไป ชุดใหญ่ เอา BM9 นี่ไม่ขาด สินแปะฮ้อ ปลาซินสุย แล้วก็ ยูเวเพราะว่าผมจะเอาไปทดแทน อาหารที่ครบไม่ครบผมไม่รู้แต่ความรู้สึกผม มันน่าจะดี อันนี้คิดเอง จินตนาการเองหมดทานอันดับแรกก็คือ BM9 นี่แหละตัวนำตอนเช้า แล้วก็ตามด้วย สินแปะฮ้อครึ่งแก้ว ถ้วยตวงแก้วตวงของเรานี่แหละเพราะว่า คนกำลังฟักฟื้นเอาให้เยอะไม่ได้ ปลาซินสุยก็กินเหมือนกันนะครับครึ่งครึ่งก่อน แล้วก็
แล้วโยเวอะค่ะ
โยเวนี่กินตาม มื้อของอาหารเลยครับ ก็กินสภาพก็ดีขึ้นสุขภาพก็ดีขึ้นเปลี่ยนจากขาวเป็นสีชมพู มาประมาณ3 เดือน2 เดือนกว่าๆเกือบ3 เดือน ผมก็เลยบอกว่าพี่ถ้าพ่อมีเรี่ยวมีแรง ถอดออกซะ สายยางให้อาหาร
ก็ไปเอามาให้หมอพลาออกให้
ให้หมอตัดสินก็ได้อีกแรงหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำอะไรโดยพลการนะครับเราก็ยังปรึกษาหมออยู่
แล้วหมองงไหมพี่บิว
<laughs> ไม่ต้องบอกว่างงไหม
อืม
มันเขาแทบจะไม่เชื่อ ว่าพ่อเนี่ย พ่อทุยเนี่ย
เขานำมาเบิ่งฮอดบ้านพุ่นจ้ะ
จะดีขึ้น ตอนพ่อไปอยู่บ้านนั่นผมเลยบอกว่าเปิดตัวเลย
มัน
เปิดตัวยาเลย บอกให้เขารู้เลยว่ายาอะไรมาจากไหน
หมอก็ว่าพอตายละ
เพราะว่าหนึ่ง
มาเบิ่ง
เราพ่อคืนมาเพราะ พ่อยานี้คือเรามั่นใจตัวนี้แล้วเราศรัทธาตัวนี้ ก็เลยบอกให้พี่สาวบอกไปเลย ว่ายาอะไรอะไรมั่งกินอะไรมั่ง
มันคนออกมาเขาเบิ่งเหมือนล่ะคันหมู่ใดยัง
ก็ให้เขามาดูให้เขาดู จนเขาว่าปาฏิหาริย์นะครับหมอเขาว่าปาฏิหาริย์นะ
จุดชื่นอยู่แต่ว่ายามเดินมันบ่แข็งแรงคือเก่ามันก็ผู้เฒ่าเนาะ
อ๋อใช่ปกติเนาะไหนปู่ลองทำงี้โชว์หน่อยดิ เออแข็งแรงนะโอ้บอกกับทุกคนหน่อย
แข็งแรงอยู่ครับแข็งแรงอยู่ โอ้
อ่าเออ
บอกความ
ผู้ใด
เกี่ยวกับยาเนี่ย
รู้สึก
ป่วยคือปู่นี่กินเอาเด้อยานี่มันของดี บ่มันขี้ร้ายเด้ปู่ถือแล้ว ได้กินมาแล้ว ผู้ใดบ่ทันได้กินก็ลองเบิ่ง คือปู่ถ้วยเนี่ย
การที่เราจะได้พ่อคืนมา มันไม่ง่ายนะครับ ชีวิตคนเราเนี่ย เราจะทำอะไรเพื่อเขา ไม่ว่าพ่อว่าแม่ ถ้าผมไม่ได้ตัดสินใจ ของลูกผู้ชาย ลูกคนหนึ่ง ทำเถอะครับใช้เถอะครับเปิดใจให้กว้าง รับในสิ่งที่ดีๆ ผลิตภัณฑ์ของเรา ผมลงทุนไปไม่ถึง 40,000 ผมได้คืน ได้พ่อคืนมา คุ้มค่ามากนะครับ
เอาละเนาะส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ <laughs>